สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายพามาเบิ่งไฮ่ เบิ่งไฮ่อ้อยจ้ะพี่น้อง มาฮอดขอนแก่นแล้ว เช้านี่พากันไปแวะน้ำหนาวอยู่ ฮอดบ้านแล้ว ฮอดขอนแก่นแล้วจ้ะ มาเบิ่งไฮ่อ้อย ครับ เขาอีฉีดยาฆ่าหญ้า ปู้นแปลงของยายอยู่ทางหน้ารถ มาเบิ่งไฮ่อ้อย พาพี่น้องมาเบิ่งวิวธรรมชาติ ทุ่งนา ตะกี้เป็นทุ่งนาเด้อเนี่ย ตะกี้ นี่พากันปลูกอ้อยหมดแล้วบัดนี้ เจ้าพากันปลูกอ้อย ย่างไปเบิ่ง พากันมา มื้อเช้ามาตี 4 พากันมา มาฮอดก็พากันออกมานาเลย มาไฮ่เลย เลยมาเบิ่งอ้อยก่อน เข้าไปพุ้นแล้วค่อยสิกินข้าวเที่ยงพี่น้อง บ้านเขากินข้าวเที่ยง เขาง่ายกินสายๆ ไปแวะกินอยู่น้ำหนาว พากันมาเบิ่งไฮ่ นี่แหละจ้ะ โดนๆ ได้ขึ้นมาเทื่อนึง ปลูกไว้แล้วก็พากันลงไป ขายของ โอ้ ซุมนี่เขาอีฉีดยาฆ่าหญ้าใหม่ๆ ตัวเนี่ย บ่ทันได้ฟื้นอยู่ หม่องงามหม่องบ่งามพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ถางหญ้า บ่ปานใดเนาะ ทางเนี่ยเนาะ พุ้นละไปฮอดโพนพุ้นละจ้ะพี่น้อง โพนอันกกไม้พุ้นละ เขต ยายพาย่างเบิ่งธรรมชาติ คิดฮอดตอนดำไฮ่ดำนา เดี๋ยวนี้เพิ่นพากันปลูกอ้อยหมด พู้นไปฮอดต้นไม้ใหญ่ๆ สูงๆ พุ้นละพี่น้อง เขตทั้งตะฝั่งห้วยทั้งพุ้น จากนี่ถึงพุ้นละ จากความยาวของมัน ความกว้างก็ถึงโพนนี่ เฮ็ดก็บ่ค่อยได้อยู่เบิ่ง ลงไปขายของ ยายก็ได้ขึ้นๆ ลงๆ ส่วนทางนั้นก็ฮอดโพนพู้น เลาะต้นไม้ใหญ่พุ้นละพี่น้อง ตะกี้อั่นพากันเฮ็ดนา แล้วเซาเฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่อ้อย บาดนี้ เฮ็ดนาก็ หม่องงามหม่องบ่งามค่ะพี่น้อง หม่องนี้หญ้าก็หญ้าคาเพิ่งฆ่าให้เฒ่าแก่เขาเจ้าพาลูกน้องมายามาฆ่าให้ หญ้าก็ฮอกสิตาย อ้อยบ่ทันได้ฟื้นหม่องนี้ ต้นผักเกษตรบ่ตายเลยตัวนี้ ฟังทั้งพุ่น นั่นของชาวบ้านอันโคกแก่น คนละนั่นกัน คนละเจ้า ทั้งนั้น วิวธรรมชาติสวยๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย อากาศดีแท้ว่ามื้อนี้เนาะ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ซุมนี่หญ้ากินแดง ยาฆ่าหญ้าก็หาบ่ทั่วว่าเพิ่นมาฉีดยาให้ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้บ่ทั่วเด้นี่ แต่หญ้าเด้นี่พี่น้อง อย่างงาม หญ้ากินแดง โอ้ย คันแข้ว ยายเอาจักบาทดู ดอกหญ้าจักบาทดูพี่น้อง โอ้ย ยายคันแข้ว ฝนตกใส่ดินกำลังพุยๆ หญ้านี่มันคายเด้นี่น่ะ ต้นแก่ๆ มาลูกยาก ฮากมันยาว กำลังเอเล่เอเล่ขึ้น คันแข้วพี่น้องได้ดอนหนึ่ง โอ้ย ดอกหญ้าดอนน้อยๆ ส่ำนี้เซาปันหมูพี่น้องเอ้ยบาด <laughs> นานๆ เทื่อได้มาเฮ็ด นานๆ เทื่อได้มาตากแดด อยู่ไฮ่
ว่างก็จ้างเขามาใส่ให้ มันมีฝน
แม่น ฝั่งนี้ทั้งห้วย หม่องเบิ่นหม่องนี่เลยเนี่ย เฮาสิปลูกใหม่ มันบ่มีพันธุ์เนี่ยเนาะ ได้เป็นแปลงโล่งเด้อหม่องนี่หม่องนี่ ไฟไหม้ก่อน มันบ่มีไผพันธุ์ หม่องงามหม่องบ่งามพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะ พามาเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ไฮ่จ้า